สวัสดีครับผมอนุชารุ่งไรเตอร์นะครับวันนี้เรามาปิดการขายนะครับเป็นรหัส No Number นะครับ1403นะครับตัวนี้ก็ยี่ห้อKOMATSUรุ่น PC 25รุ่น7นะครับตัวนี้เป็นรถขนาดไซส์ 2.5 ตันนะครับตัวนี้ก็ส่งมอบให้ลูกค้านะครับถึงปลายทางนะครับจังหวัดอุดรธานี ครับแถวหนองวัวซอ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นรถที่ครับองค์ประกอบทุกอย่างนะครับคือเก็บสีใหม่ครับเช็คระบบใหม่ทั้งคันเช็ครั่วเช็คซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนโซ่ใหม่ ครับแล้วก็รายละเอียดอย่างเช่นฟันบุ้งกี ครับทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานเลย ครับเงื่อนไขนะครับตัวนี้จบราคาที่ 360,000 บาทนะครับลูกค้า จองมาล่วงหน้านะครับ 160,000 บาทส่วนอีก 200,000 นะครับเก็บที่หน้าบ้านลูกค้านะครับ เก็บที่หน้าบ้านลูกค้าเลยครับตามคอนเซ็ปต์เดิมทุกอย่าง ครับสำหรับลูกค้านะครับที่รับชมอยู่นะครับก็ยังเสียดายไปนะครับสินค้าเราจะมาเรื่อยๆนะครับและยิ่งเป็นยี่ห้อKOMATSUพวก25 27 28ไม่เกิน30จะเข้ามาเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นพวกไซส์30ขึ้นไปแล้วอาจจะนานๆทีเข้าทีนะครับเพราะว่าสินค้า30 35อะไรเงี้ยราคาสูง ครับผมกลัวว่าจะจับมาแล้วลูกค้า ครับที่รับชมอยู่ครับก็จะ ติว่าผมได้ว่าราคาทำไมสูงจังทำไมแพงจังคือผมก็เลยจับรถที่แบบคุณสมบัติในการใช้งานไม่น้อยหน้า30ไม่น้อยหน้า35คืออยู่ในคอนเซ็ปต์ของผมก็คือดีด้วยถูกด้วยครับก็คือต้องเป็นพวกไซส์30ลงมาถ้าไซส์30 35ราคาก็สูง 400,000 up ทั้งนั้น ครับเล่นไซส์เนี่ยผมว่าโอเคสุดการใช้งานก็ไม่น้อยหน้ากัน ครับตักดินเร็วทันใจเหมือนกันครับไม่มีจุดบกพร่องอะไร ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่รับชมอยู่นะครับถ้าสนใจสินค้าแล้วก็ติดต่อสอบถามมาที่ผมได้นะครับคือชุดใหม่จะเข้ามาประมาณสิ้นเดือน3นะครับหรือเดือนมีนาคมนี้ปี62ครับก็โทรเช็คดูได้ครับเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้หน้าจอนะครับ ครับก็รบกวนลูกค้าอย่างนะครับช่วยกดติดตามผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราค้าขายนะครับแล้วก็ให้ที่ผมอยากให้กดติดตามเนี่ยเพื่อต้องการให้แบบข้อมูลของผมนะครับคือแพร่หลายไปเรื่อยนะครับซึ่งมันก็มีผลตอบรับดีครับก็ค้าขายดีขึ้นค้าขายง่ายขึ้นคล่องขึ้น ครับก็ฝากลูกค้ากด ติดตามและกดแชร์นะครับผมอนุชารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ